สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมก็มาถึงวัดบางกะพ้อมแล้วนะครับซึ่งหลวงพ่อวัดบางกะพ้อมเนี่ยนะครับก็จะมีหลวงพ่อคงเนาะซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมเนาะแห่งองค์หนึ่งเลยแหละในลุ่มน้ำแม่กลองนะครับซึ่งจริงๆแล้วร่างกายของพระเกจิเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยนะครับที่ทรงเขาเรียกว่ามีวิทยาคมหรือมี พลังบางอย่างเนี่ยนะครับก็จะไม่นิยมเผาเนาะนะครับก็จะเก็บสรีระของท่านไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพุธหลวงพ่อภูหลวงพ่อเปิ่น นะครับหลวงพ่อโอภาสีอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะครับ นี่ครับตรงข้ามถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม หลวงพ่อคงนะครับจากนมัสการ นี่ก็เป็นยี่สิบเอ็ดพระมหาอามาจากคณาจารย์นะครับที่มี ในพิธีพุทธาภิเษกที่วัดราชบพิตรกรุงเทพนะครับก็จะมี เขาเรียกว่าพระอาจารย์หลายๆท่านเนาะที่มีชื่อเสียงนะครับตรงนั้น หนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อคงด้วยนะครับ นี่ครับก็คือบริเวณวัดบางกะพ้อมนะครับเราจะลองไปดู วิหารปูนปั้น
ท่านเอาผู้ร้ายมาบวช ควรให้ถอดออกจากตำแหน่งอุปัชฌาย์ เจ้าคณะจังหวัดหลงเชื่อตามผู้หวังดี
นี่นะครับก็จะมี
ก็คิดที่จะถอดหลวงพ่อคงออกจากอุปัชฌาย์ จึงตั้งกรรมการไปสอบสวนเอาผิดกับหลวงพ่อคง ข่าวการถอดหลวงพ่อคงออกจากอุปัชฌาย์ จะแพร่กระจายออกไปในหมู่
ก็จะเป็นศิลปะนะครับลายปูนปั้นเนาะนะครับไทยจีน นะครับซึ่งบอกว่าอายุประมาณสองร้อยปีแล้วก็มี พระพุทธบาทจำลองด้วยนะครับ นะครับ บนผนังนะครับก็จะบันทึกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธบาทนะครับที่ต่างๆ นะครับก็จะ อันนี้นะครับก็จะเป็นภาพของพระพุทธบาทนะครับซึ่งก็จะมีพระพุทธบาทนะครับน้ำแม่น้ำนันทคานทีนะครับเป็นรอยพุทธบาทที่สัมพันธ์กับเหตุการณ์เมื่อครั้งพุทธเจ้าเสด็จไปแสดงธรรมโปรดพญานาคนะครับ แล้วก็นาคบริวารนะครับนาคพิภพทั้งก่อนนี้พระพุทธเจ้าจะเสด็จกลับเนี่ย พญานาคนะครับนำมัทาก็ได้อาราธนาของสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ดังนั้นพระพุทธองค์จึงอธิษฐานจิตและประทับรอยพุทธบาทไว้ริมฝั่งแม่น้ำ นัมมทานะครับ แล้วก็เราจะเห็นภาพเรือสำเภาแบบตะวันตกนะครับซึ่งแสดงเห็นสภาพแวดล้อมของมหาสมุทรที่สัมพันธ์กับลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเกาะของศรีลังกาทั้งนี้เรือสำเภาสันนิษฐานว่าเป็นเรือสำเภาแบบตะวันตกจากรูปลักษณ์ของตัวเรือและใบเรือนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธบาทณเขาสุมนกูฏเป็นรอยพุทธบาทที่ปรากฏในคัมภีร์มหาวงศ์กล่าวถึงการเสด็จเยือนศรีลังกาของพุทธเจ้าจำนวนสามครั้งโดยประทับรอยพุทธบาทไว้ในการเสด็จครั้งที่สาม ซึ่งในครั้งนั้นนะครับก็คือว่า พระพุทธเจ้าเสด็จเยือนสถานที่ต่างๆรวมสิบหกแห่งซึ่งเรียกว่าโสรสมหาสถานโดยหนึ่งในนั้นก็คือพระพุทธบาทบนเขาสุมนกูฏ ต่อไปก็จะเป็นภาพของการทำสวนนะครับซึ่งก็เป็นภูมิทัศน์ของสมุทรสงครามในอดีตที่มีการทำสวนในลักษณะสวนยกล่องโดยท้องร่องก็จะมีลักษณะ กว้างและตื้นนะครับคล้ายกระทงนานะครับ อันต่อไปก็จะเป็นรูปของนะครับก็เรียกว่าพระพุทธเจ้าเสด็จเมืองศรีลังกาองค์ประกอบของเมืองปรากฏในจิตรกรรมมีแบบแผนลักษณะกลิ่นอายแบบตะวันตกซึ่งสอดคล้องกับบริบททางประวัติศาสตร์ของศรีลังกาที่รับอิทธิพลจากตะวันตกโดยเฉพาะเมืองท่าชายฝั่งทะเลของศรีลังกาที่มีป้อมกำแพงและประภาคารสูงในจิตรกรรมยังได้แสดงคุณลักษณะที่เป็นเกาะของศรีลังกาดังปรากฏเป็นน้ำล้อมรอบเมืองทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทอันนี้ก็จะเป็นภาพจิตรกรรมเชื่อมโยงการนมัสการพระพุทธบาทสระบุรีซึ่งเป็นงานประเพณีสำคัญตั้งแต่สมัยอยุธยา นะครับภายหลังก็มีการเขาเรียกว่า ขุดค้นรอยพุทธบาทบนภูเขาที่สระบุรีในสมัยพระเจ้าทรงธรรม ทางนี้การเดินทางไปนมัสการรอยพุทธบาทจากอยุธยาไปสระบุรีต้องล่องเรือไปตามแม่น้ำป่าสัก นะครับและขึ้นฝั่งตามทางบนบกนะครับโดยระหว่างเส้นทางจะมีที่พักและก็ร้านค้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภาพของการเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเนาะนะครับก็อยู่ใต้ต้นสาระนะครับอันนี้ก็ น่าสนใจนะครับในจิตรกรรมต่างๆนะครับมีความงดงามเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมสนใจเรื่องการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระนะครับ ก็มีการถวายพระเพลิงพระพุทธพุทธสรีระเนี่ยนะครับ ขึ้นในวันที่แปดหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานณเมืองกุสินารานะครับโดยอัญเชิญนะครับพระสรีระนะครับไปทางทิศตะวันออกของเมืองพร้อมทั้งจัดบูชาด้วยของหอมดอกไม้งามวิจิตรจากนั้นจึงห่อด้วยผ้าห้าร้อยชั้นแล้วอัญเชิญประดิษฐานในหีบทองอย่างไรก็ตามเมื่อทำการจุดไฟที่เชิงตะกอนแต่ไฟก็ไม่ติดติดนะครับเนื่องจากประสงค์ให้รอพระมหากัสสปะเดินทางมาถึงก่อนจากนั้นเพื่อ พระมหากัสสปะเดินทางมาถึงก็เกิดเหตุอัศจรรย์ฝ่าพระบาทของพุทธเจ้าทั้งสองข้าง ยื่นออกมาจากหีบศพนะครับนี่นะครับ ยื่นออกมาจากหีบศพนะครับแล้วก็เพื่อให้พระมหากัสสปะขอขมาและถวายสักการะจากนั้นไฟก็ลุกโชนขึ้นเองโดยไม่มีใครจุดนะครับ อันนี้ก็เราก็จะเห็นนะครับภาพของ พุทธประวัติต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับ จิตรกรรมซึ่งสวยงามมากเลยนะครับอยู่ข้างบนนะครับ กรรมร่วมสมัยเนาะ นะครับ ให้ทุกท่านดูนะครับผม นะครับก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรอยพระพุทธบาทนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของการเสด็จดับขันธปรินิพพานนะครับจนถึงเรื่องของการถวายพระเพลิงพระสรีระนะครับ มีเทวดาผู้ชายเทวดาผู้หญิงนะครับมี ปริพาชกนะครับมีพระมหากัสสปะนะครับมีองค์นี้นะครับที่พนมมืออยู่ก็คือพระมหากัสสปะ นะครับแล้วก็มีภิกษุในคณะของพระมหากัสสปะนะครับซึ่งก็จะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ นะครับภาพก็ค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนเลยนะมีความงดงามนะครับ แล้วก็ อืมแล้วก็เราจะเห็นภาพเนาะนะครับพุทธประวัติต่างๆนะครับ เป็นบริเวณรอบๆข้างนะครับ ของพระอุโบสถหลังนี้นะครับก็จะมีลักษณะนะครับ ศิลปกรรมแบบจีนนะครับสถาปัตยกรรมแบบจีนผสมอยู่ด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนะครับที่ บรรจุอัฐินะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะรอบๆนะครับ อันนี้ที่บอกนะครับว่ามีเป็นศิลปกรรมผสมนะครับ แบบจีนด้วยนะครับผมในบริเวณนี้ นะครับ ครับผมก็เป็นพระอุโบสถนะครับที่อยู่รอบๆตรงนี้ ขอบคุณมากครับ อันนี้นะครับก็คือวิหารหลวงพ่อดำเนาะ นี่หลวงพ่อดำ
ดำเนินมาถึงรัชกาลที่แล้ว เรื่องราวต่างๆชีวประวัติของพระคณาจารย์ ในยุครัตนโกสินทร์ ยังมีอีกมากมายด้วยกันหลายสิบท่าน ซึ่งเรา และท่านทีมงาน จะได้นำเสนอท่านใน
สี่ร้อยเมตร นี่เป็นบริเวณนะครับ นี่คือบริเวณด้านในนะครับ ภายในนะครับมันจะเป็นเหมือนโบสถ์เก่านะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็มาดูนะครับเขาเรียกว่ารูปปั้นหลวงพ่อคงนะครับ ธรรมโชโตนะครับที่วัดบางกระพ้อมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เป็นสถานที่หนึ่งที่ มีความสวยงามนะครับผม ก็มาถึงนะครับหลวงพ่อคงนะครับสวยมากเลย
ขอให้ในวันดีๆที่ท่านพึงปรารถนาที่ทางขอในวันนี้ จะประสบความสำเร็จได้ติดตัวท่านไปในวันนี้ทุกๆท่านเลย เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ก็เป็นบริเวณโดยรอบๆนะครับด้านบนนะครับของ บ้านของหลวงพ่อคงนะครับ จะเห็นนะครับ